เผย แปด อาหารสำหรับคนนอนน้อย การนอนน้อยส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจของเพื่อนๆได้อย่างมากเลย การรับประทานอาหารที่เหมาะสมจะช่วยเสริมสร้างพลังงานและความกระปรี้กระเปร่าในระหว่างวันที่เพื่อนๆอาจขาดการพักผ่อนอย่างเพียงพอ และนี่คือ แปด อาหารที่ลุยแนะนำสำหรับคนนอนน้อยเลยค่ะ หนึ่ง กล้วยค่ะ เพราะกล้วยมีน้ำตาลธรรมชาติสูง และเป็นแหล่งที่ดีของโพแทสเซียมและแมกนีเซียม ซึ่งสามารถช่วยลดความเครียดและปรับปรุงการนอนหลับได้ สอง ข้าวโอ๊ตค่ะ เพราะข้าวโอ๊ตมีไฟเบอร์สูงและให้พลังงานยาวนาน จะช่วยให้เพื่อนๆรู้สึกอิ่มและกระปรี้กระเปร่าตลอดทั้งวัน สาม ไข่ค่ะ เพราะไข่เป็นแหล่งพลังงานที่ดีเยี่ยม ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและให้พลังงานได้ดี สี่ ถั่วและเมล็ดธัญพืชค่ะ เพราะถั่วและเมล็ดธัญพืชมีโปรตีนและไขมันที่ดี ช่วยให้พลังงานและดูแลระดับน้ำตาลในเลือดได้ ห้า โยเกิร์ตค่ะ เพราะโยเกิร์ตมีโปรไบโอติกที่ดีต่อระบบย่อยอาหารและมีโปรตีนสูง หก ผักใบเขียวเข้ม เช่นผักขมและผักเคล เจ็ด แซลมอนค่ะ เพราะแซลมอนมีโอเมก้าสามที่ช่วยดูแลสมองและระบบประสาท จะทำให้เพื่อนๆมีสมาธิมากขึ้นและรู้สึกกระปรี้กระเปร่าด้วย แปด ดาร์กช็อกโกแลตค่ะ เพราะดาร์กช็อกโกแลตจะมีคาเฟอีนและ antioxidant ที่ช่วยเพิ่มระดับพลังงานและปรับอารมณ์ได้ดีมากยิ่งขึ้น